สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าสุมาทำเมนูแกงไก่ใส่ฟักนะคะ แกงเผ็ดนะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนประกอบเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง ส่วนประกอบก็จะมีเนี่ยนะคะ ฟักค่ะ ปอกเปลือกแล้วเอาไส้ในออกนะคะ แล้วหั่นเป็นชิ้นประมาณนี้ค่ะ เป็นฟักแก่นะคะ แต่อันนี้ยังไม่แก่จัดนะคะ ถ้าแก่จัดก็จะใสแล้วก็อันนี้เป็นน่องไก่นะคะ แล้วก็กะทิค่ะ กะทิครึ่งโล พริกแกงเผ็ดสองขีด อันนี้น้ำน้ำปลานะคะสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลค่ะ ชูรส ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ ใบมะกรูด ใบโหระพาค่ะ เดี๋ยวมาทำเลยนะคะ แล้วก็จะมาผัดพริกแกงก่อนนะคะใส่น้ำมันไปหน่อยนึงค่ะ ถ้าผัดใส่น้ำมันก็จะหอมดีนะคะ ถ้าเราพอดีป้าใช้ ป้าใช้กะทิกล่องนะคะ ถ้าเราเอามาผัดสีพริกแกงจะไม่ค่อยสวย ก็เลยใช้น้ำมันผัดพอเราผัดน้ำมันไปแล้วก็ใช้กะทิเติมไปค่ะ แล้วก็ค่อยๆผัดไปนะคะ ไฟอ่อนเกิน ต้องต้องผัดพริกแกงให้หอมเลยอะค่ะเนี่ยพอเราใช้น้ำมันผัดพริกแกง แล้วเรามาเติมกะทิ สีเขาจะเริ่ม จะเริ่มสวยขึ้นนะคะ แต่ถ้าเราใช้แต่กะทิอย่างเดียวผัด เขาจะไม่แตกมันนะคะ เริ่มหอมนะคะพริกแกง เลือกเจ้าที่อร่อยนะคะ นี่ป้าก็ซื้อมาไม่ได้ตำค่ะ ซื้อมาสองขีด หลังจาก ผัดผัดพริกแกงกะทิแตกมันแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ แต่กะทิกล่องเขาก็จะไม่เหมือนกะทิที่เราคั้นเอง ถ้าเราคั้นเองเนี่ยเขาแตกมันเขาจะดูแดง แต่อันนี้เขาเขาแตกมันก็จริง แต่เขาไม่ค่อยแดง แล้วก็ใส่น่องไก่ไปก่อน เราจะต้องเคี่ยวน่องไก่ให้ ให้สุกก่อนนะคะ แล้วเราถึงจะใส่ฟัก เพราะว่าฟักเขาไม่ค่อยแก่ ถ้าฟักแก่จัดๆเนี่ย เราใส่พร้อมกันได้ แต่นี้ฟักไม่ค่อยแก่เราก็เลย ต้องรอไว้ก่อน ระหว่างนี้ระหว่างเคี่ยวก็จะเติมน้ำเปล่าไปก่อนนะคะ เดี๋ยวกะทิเอาไว้ใส่ทีหลังนะคะ ต้องเนี่ยเคี่ยวน่องไก่ให้สุก เดี๋ยวพอน่องไก่สุกแล้วก็จะใส่ฟัก ใส่กะทิลงไปอีก เดี๋ยวขอเวลาเคี่ยวก่อนนะคะ หลังจากที่เคี่ยวน่องไก่มา ประมาณสิบนาทีนะคะ ก็จะใส่ฟักแล้วค่ะ พอพอเราใส่ ฟักไปก็ เคี่ยวต่ออีก พอฟักสุกแล้วเราก็ค่อยปรุงรสนะคะ พอใส่หลังจากใส่ฟักแล้วเราก็จะใส่กะทิไปหมดเลยค่ะ แล้วเราก็เคี่ยวต่อไปเลยนะคะ เดี๋ยวเคี่ยวฟักอีก สักพักหนึ่งค่ะ หลังจากเคี่ยว ฟัก มายี่สิบนาทีนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะใส่เครื่องปรุงแล้วค่ะ ใส่น้ำปลานะคะ น้ำตาลค่ะ ตาลปี๊บนะคะ ชูรส ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็ใส่ใบโหระพานะคะ ชิมรสหน่อยค่ะ เติมน้ำปลาอีกนิดนะคะ เติมน้ำปลาอีกช้อนหนึ่ง แต่อันน้ำปลาก็แล้วแต่บางคนชอบอาจจะชอบเค็ม ก็อาจจะเติมเยอะกว่านี้ก็ได้ กะทิใช้ครึ่งโล ห้าร้อยกรัมนะคะ แต่เติมน้ำเปล่าไปด้วย เพราะว่าต้องเคี่ยวไก่เคี่ยวฟักเนี่ยค่ะ ตอนนี้อย่างเอ่อรสชาติอย่างเงี้ยเราก็ปรุงเอาตามชอบนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวลองชิมอีกทีนะคะ ว่าหลังจากเติมน้ำปลาแล้ว ใช้ได้หรือเปล่า อืม ใช้ได้แล้วค่ะ ปิดไฟเลยนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วก็ตักใส่ชามมานะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ แกงคั่วไก่ค่ะ ใส่ฟักนะคะ น่องไก่นะคะ สีไม่ค่อยสวยค่ะ พริกแกงซื้อ แต่อร่อยค่ะ พริกแกงเจ้านี้ก็ทำอร่อย ก็เลยซื้อเขามา มาทำ แต่รสชาติดี แต่สีไม่ค่อยสวยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมสวัสดีค่ะ